สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่
วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่วิสาหกิจชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กาแฟขี้ชะมด หมู่ที่ 3 ตำบลดินแดง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการผลิตกาแฟขี้ชะมดกันค่ะ Let's go!
เย้
อยากจะสอบถามพี่ว่านะครับ สายพันธุ์กาแฟที่เรามาทำที่เรามาใช้ทำกาแฟขี้ชะมดนี้มีทั้งหมดกี่สายพันธุ์
ครับก็สวัสดีนะครับพี่พิสิทธิ์เป็ดทองนะครับ ก็ประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านดินแดงผลิตกาแฟขี้ชะมดนะครับ แล้วก็กาแฟโรบัสต้าสายพันธุ์กาแฟก็จะมี2สายพันธุ์นะครับ ก็จะเป็นโรบัสต้าอันนี้นะครับเป็นโรบัสต้านะครับ แล้วก็อาราบิก้าโรบัสต้าเนี่ยส่วนใหญ่จะปลูกภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือมีบางส่วน แต่ส่วนอาราบิก้าจะเป็นกาแฟที่ปลูกภาคเหนือ ภาคใต้ปลูกได้แต่โอกาสติดลูกอาจจะน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรบัสต้าซะมากกว่านะครับ
แล้วพี่ครับแล้วก็สายพันธุ์อาราบิก้ามีรสชาติสายพันธุ์มันแตกต่างกันยังไงเหรอครับ
สำหรับต้นนี้นะครับต้นนี้จะเป็น อาราบิก้า ที่มีต้นกำเนิดอยู่ที่นี่แล้วก็เอามาเสียบยอดกับโรบัสต้านะครับ สังเกตลูก โตมาก อันนี้อาราบิก้าส่วนต้นนี้เป็นโรบัสต้านี่กับฝ่ามือแตกต่างกันมากนะครับ ก็แตกต่างระหว่างสองสายพันธุ์เนี่ย ถ้าเป็นอาราบิก้าเนี่ยเขาจะออกลูกที่ข้อเดิม อันนี้ก็เรียกต้นเนาะอันนี้เรียกก้านอันนี้เรียกข้อกาแฟจะออกลูกที่ข้อนะครับ ข้อเนี้ยปีที่แล้วเขาก็ออกลูกไปรอบหนึ่งแล้วแต่ปีนี้เขาก็ออกใหม่อีกนะครับซึ่งก็เป็นปกติของอาราบิก้าเขาจะออกลูกที่เดิมส่วนโรบัสต้าเนี่ย สังเกตต้นนี้ นี่คือต้นนี้จะเป็นโรบัสต้ากิ่งเนี้ยเขาเคยออกลูกไปปีที่แล้ว ออกปีที่แล้วก็จะทิ้งกิ่งเลยนะครับ สังเกตก้านนี้ ก้านนี้ชัดกว่า สองช่อเนี้ยเขาไม่เคยออกลูกปีที่แล้วก็ออกปีนี้ส่วนสองช่อเนี้ยก็ออกไปปีที่แล้วนะครับ ของโรบัสต้าเนี่ยหนึ่งก้านเนี้ยสามารถใช้ให้ผลผลิตได้ประมาณ2 ปี2 ปีก็คือ เขาจะออกลูกมาช่วงนี้ก่อนปีแรก ปีที่สองก็ออกมาช่วงหนึ่งแล้วก็ปีที่สามก็อาจจะมาช่วงนี้นะครับกาแฟเป็นพืชที่ ลูกติดต้นประมาณ9 เดือนนะครับกาแฟจะเริ่มเก็บได้ประมาณพฤศจิกาธันวามกราหลังจากนั้นเนี่ยประมาณ มกรากุมภามีนาเขาจะออกดอก ดอกเขาก็จะไปเก็บอีกช่วงหนึ่งพฤศจิกาไม่เหมือนกับพืชอื่นเหมือนทุเรียนเนี่ยก็จะมีช่วงออกดอกออกลูกเก็บลูกเสร็จต้นเขาก็จะว่างเลย แต่กาแฟต้นก็จะไม่ว่างเลยก็เก็บลูกชุดเก่าเสร็จรุ่นใหม่เขาก็เลี้ยงลูกต่อเลยนะครับ
แล้วการจัดการสวนที่นี่มีกลวิธีในการจัดการสวนยังไงครับ
กาแฟที่นี่ก็ปลูกมาตั้งแต่ 2515 นะครับ การจัดการสวนทั่วๆไปก็ สมัยก่อนเนี่ยก็จ้างแรงงานจากภาคอีสาน แต่ตอนนี้เนี่ยแรงงานน้อยลงก็จัดการดูแลสวนด้วยตัวเองนะครับ อันนี้เราสังเกตว่าต้นกาแฟเขาจะมี แขนง อันนี้เราเรียกว่าแขนงนะครับแต่ละปีเนี่ยเราจะปิดแขนงเนี่ยประมาณ 4 ครั้ง เด็ดทิ้งแล้วก็เขาก็จะขึ้นใหม่ แต่ว่าในการเด็ดเนี่ยเราก็ต้องดูว่าสมมุติว่ากิ่งเนี้ยพอเก็บลูกแล้วเนี่ย เราต้องทิ้งตัดทิ้งนะครับ แล้วเราก็อาจจะเว้นอันนี้แทน อันเนี้ยเราก็เว้นแทนนะครับ อันนี้เราก็ดึงออก ได้บางส่วน การจัดการก็หลักๆก็คือ หญ้า แล้วก็แต่ง แขนงออกนะครับเราก็จะเว้นกิ่งหรือสองกิ่ง แล้วก็จะมีกิ่งทดแทนเนี่ยก็ต้องดูว่าอันนี้มันสูงหรือเปล่า ถ้ามันสูงเยอะเราก็ตัดเก็บลูกเสร็จเราตัด แล้วก็อันเนี้ยเว้นไว้แทน
ค่ะ อยากทราบว่ากาแฟทั้งสองสายพันธุ์นะคะ มีการดูแลอย่างไรบ้างคะ
ก็ดูแลเนี่ยก็ใกล้เคียงกันทั้งสองสายพันธุ์นะครับ ก็จะเป็นตัดกิ่งจะตัดแต่งกิ่ง แล้วก็แขนงพวกนี้เราดึงออกนะครับ
มีวิธีการใส่ปุ๋ยอย่างไรบ้างครับ
ใส่ปุ๋ยเนี่ยการใส่ปุ๋ยเนี่ย1 ปีเราจะใช้ปุ๋ยประมาณ3 ครั้งนะครับ ต้นฝน กลางฝนแล้วก็ปลายฝน ต้นฝนอาจจะเป็นสูตรเสมอก็คือ15 15ส่วนกลางฝนและปลายฝนเนี่ยจะเป็นสูตร13 21แต่ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นปลูกพืชผสมผสาน เราจะใส่ปุ๋ยช่วงกลางฝนก็คือ13 21บำรุงลูก เพราะว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยก็ต้องดูสภาพต้นด้วย อันเนี้ยยังไม่ถึงฤดูใส่ปุ๋ยเลย ก็สังเกตว่าต้นก็จะเขียวงามแล้ว ถ้าปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยก็คือบำรุงต้นบำรุงก้านบำรุงลูก แต่อันเนี้ยต้นสมบูรณ์แล้วลูกก็มีแล้ว เราก็ใช้สูตร13 13 21เพื่อบำรุงลูกและก็รสชาติแล้วก็ ความแน่นของเนื้อเม็ดกาแฟครับ
พี่คะแล้ว อายุในการปลูกใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่คะถึงจะเก็บเกี่ยวได้
กาแฟเราปลูก อายุการปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวได้เนี่ย ประมาณปีที่2 ถึงปีที่3ปีที่2ก็เริ่มออกลูกนะครับ ปีที่3ก็เริ่ม เต็มที่หน่อยหนึ่งแต่ปีที่4ของการปลูกกาแฟเนี่ยเขาก็จะให้ผลผลิตเต็มที่ แล้วก็หลังจากปีที่4ปีที่5เนี่ยเขาก็จะมีการตัดแต่งต้นทำสาวก็เรียกทำสาวทำไมต้องตัดเพราะว่าบางต้นมันจะสูงเยอะมากถ้าสูงเยอะเนี่ยก็จะ เขาก็จะโน้มลงมาเราก็ตัดแล้วก็เว้นแขนงใหม่มาแทนหรือไม่บางต้นที่มีปัญหาเรื่องต้นเน่าเนี่ยเราก็ตัดออกทิ้งได้เลยครับ
พี่ครับแล้วขั้นตอนการผลิตวัตถุดิบกาแฟโรบัสต้ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างอะครับ
สำหรับที่นี่นะครับเมื่อก่อนเราก็จะเป็นผลิตเป็นสารกาแฟขายนะครับ ขั้นตอนก็คือช่วงกาแฟสุกเนี่ยพฤศจิกาธันวามกราเราก็จะเก็บลูกที่สุกแดง เสร็จแล้วมาลอยน้ำรอบหนึ่งลอยน้ำเพื่อแยกเม็ดเสียออกนะครับ เม็ดเสียอาจจะเสีย1เม็ดกาแฟก็จะมี ใน1ลูก1ลูกเนี่ยก็จะมี2ซีก หนึ่งลูกก็จะมีแบ่งเป็น2ซีกเนี่ย บางทีก็อาจจะเสียซีกหนึ่งพอเสียซีกหนึ่งเราลอยน้ำเนี่ยมันก็จะลอยเพราะว่ามันมีน้ำหนักเบา แล้วก็ไอ้ส่วนที่ลอยเนี่ยเราเวลาช่วงไปสีเนี่ยเราก็จะแยกสีกันเพราะว่าเราต้องเลือกเม็ดเสียเนี่ยออกนะครับ พอลอยน้ำเสร็จก็จะตากตรงแคร่ข้างบนเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ขึ้นไปตากในโรง หลังจากนั้นก็ใช้เวลาประมาณ 15-20 วัน ขึ้นอยู่กับว่าแดดจัดไม่จัดถ้าแดดไม่จัดฝนตกเนี่ยเราก็อาจจะมีเวลานานหน่อยหนึ่งแต่ถ้าแดดจัดก็ประมาณ15 วัน แล้วก็เราก็ไปเข้าเครื่องสีกาแฟก็ได้มาเป็นสารกาแฟแล้วก็เข้าโรงคั่ว แปรรูปเป็นกาแฟคั่วแล้วก็ที่ศูนย์ก็จะเป็นกาแฟบดกาแฟเละเราก็มาทำที่นี่ครับ
สายพันธุ์ชะมดในประเทศไทยมีอะไรบ้างครับ
สำหรับทั่วโลกนะครับทั่วโลกมีสายพันธุ์ชะมด35 ชนิดสำหรับประเทศไทยเนี่ยมีอยู่11 ชนิดนะครับ11 ชนิดก็จะมีขอแล้วก็ตระกูลของชะมดตระกูลของอีเห็น
เราสามารถเลี้ยงชะมดสายพันธุ์ไหนได้บ้างอะคะ
ครับสำหรับการเลี้ยงนะครับในตระกูลของชะมดเราสังเกตว่ามันมีชะมด มันมีอีเห็น แล้วก็มีภาษาถิ่นภาคใต้ที่เรียกว่ามุดสังทำไมมันมีหลายชื่อนะคำว่ามุดสังเนี่ยเป็นภาษาถิ่นภาคใต้ใช้เรียกอาจจะเป็นมุดสังแปลงมุดสังหอมมุดสังกล้องนะครับแต่ในหลักวิชาการเนี่ยก็จะเป็นสองประเภทก็คือชะมดกับอีเห็น ชะมดเนี่ยก็จะมีหางสังเกตที่หาง หางก็จะเป็นสีขาวสลับสีดำเป็นปล้องๆเหมือนกันหมดเลยมีอยู่5สายพันธุ์แล้วก็อีเห็นเนี่ยหางจะเป็นสีเดียวๆสีน้ำตาลสีดำก็จะมี5สายพันธุ์สายพันธุ์ไหนที่เลี้ยงได้บ้างนะครับจะมีอยู่หน้าขาวหูด่างอีเห็นธรรมดาอีเห็นเครือ3ชนิดนี้ไม่อยู่ในบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองและสัตว์ป่าสงวนนะครับสามารถเลี้ยงได้แต่ในกรณีที่เขาอยู่ในเขตป่าเขตวัดเขตมัสยิดเขตอุทยานเขาจะมีกฎหมายส่วนนั้นคุ้มครองเขาอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีชะมดเช็ด เป็นสัตว์ป่าอนุญาตให้เพาะพันธุ์ตัวนี้ต้องขออนุญาตนะครับชะมดเช็ดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชะมดเช็ดส่วนที่เขาใช้ก็คือจะเป็นไขก็คือต่อมกลิ่นที่ก้นเขาเนี่ยก็จะมีไม้หลักปักอยู่ในข้อแล้วก็เขาจะเอาก้นไปถูแล้วเขาก็จะขูดไขตัวนี้ออกมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหอมสมุนไพรน้ำอบน้ำหอมพวกนั้นนะครับกิโลนึงประมาณ100,000ตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่ที่ เพชรบุรีมีอยู่ฟาร์มหนึ่งเลี้ยงชะมดเช็ดอยู่นะครับ
แล้วที่นี่สามารถเพาะพันธุ์ชะมดด้วยตัวเองได้ไหมครับ
ได้อยู่ครับเมื่อก่อนเนี่ยคือโดยธรรมชาตินี่เราก็เอามาจากป่าเนาะเพราะว่ายังไม่มีใครเพาะพันธุ์ได้ หมายถึงว่าที่ยังไม่เพาะพันธุ์ได้เมื่อ10 ปีที่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเพาะพันธุ์เองได้ ตากล้องมาฝั่งนี้หน่อยก็สังเกตที่คอกเนี่ย จะใส่สลับตัวผู้ตัวเมียอันนี้มันจะดึงออกได้ ดึงเข้าหากันได้ช่วงที่เขาผสมพันธุ์ก็จะมีเสียงร้อง อาจจะมีเสียงร้องด้วยก็การกินอาหารก็จะมีเสียงร้องเหมือนไก่ตัวเมียกึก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 นั่นคือเขาต้องการผสมพันธุ์เราก็ดึงตัวนี้ออก ให้เขาเข้าหากันแล้วก็ พอดึงออกแล้วเนี่ยอาจจะต้องอยู่กับเขา5 นาที10 นาทีถ้าเขากัดแบบแมวกัดแล้วหยอกกอดกันเขาถูกคู่กันอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้ากัดแล้วเนี่ยหนีเลยแยกออกจากกันเลยวิ่งก็ต้องแยกเพราะว่าแสดงว่าเขาไม่ถูกกันก็ปล่อยให้เขาอยู่ไม่ได้เขากัดกันก็ต้องหาตัวผู้ตัวใหม่ให้เขาครับแล้วก็ฝั่งนี้นี่ก็จะเป็นสังเกตว่าที่มีเชือกผูกเชือกแดงๆเนี่ย ก็จะเป็นลูกที่คลอดที่นี่ เหตุผลที่ทำไมต้องผูกเชือกเพราะว่าของพี่สลับกรงบ่อยไอ้ตัวที่ผูกเชือกนี่สามารถป้อนอาหารกับมือได้หมายถึงว่าถ้ามีกล้วยเนี่ยก็ป้อนให้เขากินในคอกได้แต่บางทีพอเราเปลี่ยนเราลืม <laughs> ไปเจอกับตัวนี้มันกัดก็เลยต้องผูกเชือกเป็นสัญลักษณ์ไว้ ก็จะมีหลายตัวที่คลอดอยู่นะครับลูกเนี่ยเขาให้ลูกประมาณ2 ถึง 4 ตัวที่นี่ได้2 ตัวกับ3 ตัวอยู่นะครับ เขาให้ลูกประมาณช่วงพฤศจิกาธันวาเหมือนกันใกล้ๆกับช่วงเก็บกาแฟเหมือนกันครับ
ค่ะ แล้วขั้นตอนการผลิต กาแฟโรบัสต้าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับโรบัสต้าเนี่ยหลังจากที่เราตากกาแฟที่ลานที่เรามาเมื่อกี้แล้วเนาะเราก็จะเข้าเครื่องสีกาแฟ เพื่อเอาสารกาแฟมาพอได้สารกาแฟมาเนี่ยเราก็ต้องมีคัดแยกเส้น ดำบ้างแตกบ้างมีมอดบ้างเม็ดที่ไม่สมบูรณ์เราก็คัดแยกเอาเม็ดที่สมบูรณ์แล้วก็ที่นี่จะส่งที่โรงคั่วภูเก็ตเพราะว่าเครื่องคั่วค่อนข้างจะแพงนะครับแล้วก็ส่งไปคั่วที่ภูเก็ตแล้วก็กลับมาเป็นใส่ถุงประมาณนี้มา ครับก็ใส่ถุงมา แล้วก็เราก็มาติดฉลาก
ครับในส่วนของวิธีการผลิตกาแฟขี้ชะมดมีวิธีขั้นตอนยังไงบ้าง
ครับสำหรับของกาแฟขี้ชะมดนะครับกาแฟจะสุกช่วงพฤศจิกาธันวามกรานะครับเราเก็บกาแฟเชอรี่รู้จักไหมกาแฟเชอรี่
ผลสีแดง
กาแฟเชอรี่กาแฟสุกแดงสุกแดงก็เรียกกาแฟเชอรี่ถ้าเขียวๆก็เรียกผลกาแฟนะครับเราเก็บส่วนที่สุกงอมหอมหวาน คืนนึงเนี่ยจะเก็บประมาณ2 กิโลแล้วก็ให้ชะมดกินในคอกคืนไหนเก็บกาแฟอาหารก็จะงด แล้วก็ธรรมชาติของชะมดเขากินกาแฟอยู่แล้วนะครับบางคนบอกของเพื่อนมาขังทรมานบังคับให้กินกาแฟซึ่งอันนั้นก็แล้วแต่ใครเข้าใจนะแต่ในกระบวนการขั้นตอนชะมดเป็นสัตว์ที่กินเม็ดกาแฟโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็ต้นตำรับของกาแฟขี้ชะมดมาจากอินโดนีเซียนะครับเขาก็ผลิตมานานแล้วที่สืบประวัติประมาณ85 ปี นะครับแล้วก็อันเนี้ย เป็นเม็ดกาแฟที่ผ่านการ กินของชะมด
จับเลยกิน
จับดูจับดูดมดูได้
ดูเลยดิ
เป็นไงบ้างเคยยังไม่ได้ดูนี่มาถึงขี้ชะมดแล้วดู
น่ากินมาก
เป็นไงบ้างครับมีกลิ่นไหม
หอม
มีกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็น
หอมค่ะ
อันเนี้ยจะบอกว่าเป็นเม็ดกาแฟที่ตากแห้งที่ไม่ได้ล้างด้วย เป็นเม็ดกาแฟตากแห้งที่ไม่ได้ล้างอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเม็ดกาแฟขี้ชะมดหรือเป็นเม็ดกะลากาแฟนะครับสำหรับบางท่านเนี่ยเขาแอนตี้กาแฟขี้ชะมดคิดว่ากาแฟชะมดกินอะไรก็ได้แล้วเอาขี้เหมือนในคอกนะบางคอกมันมีขี้อยู่นะเขาคิดว่าเอาขี้ตอนนั้นแหละมากิน บางคนมาเห็นแบบก้อนๆอย่างเงี้ยก็คิดว่าเอาแบบก้อนแบบเนี้ยไปบดไปกินแต่กระบวนการ ก็คืออันนี้เราตากแห้งแล้วนะครับแล้วก็เราแกะเม็ดออกอีกทีนึง แกะเปลือกออกมันจะมีเม็ดด้านใน ก็เม็ดด้านในไปคั่ว เปลือกเราก็ทิ้งเป็นกะลาเราก็ทิ้งไปนะครับแล้วก็ในกระบวนการหมักในท้องของชะมดเนี่ยสังเกตในเม็ดกาแฟก็จะมีร่องเมล็ดอยู่ เนาะเห็นไหม พอมีร่องเมล็ดเนี่ยพวกน้ำย่อยพวกเอนไซม์เนี่ยสามารถไปเปลี่ยนโครงสร้างเม็ดกาแฟข้างในเนี่ย พวกแป้งพวกน้ำตาลพวกโปรตีนมันถูกเปลี่ยนหมดเลยทำให้รสชาติแล้วก็กลิ่นแตกต่างอันนี้เป็นงานวิจัยของแม่ฟ้าหลวงด้วยนะครับว่าเม็ดกาแฟทั่วไปกับเม็ดกาแฟขี้ชะมดแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ พอเสร็จเนี้ยเราก็แกะเป็นเม็ดกาแฟแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ส่งโรงคั่วเหมือนเดิมก็จะมาเป็นถุง แบบนี้2.5 ขีดแล้วก็เรามาติดฉลากเป็นของกาแฟขี้ชะมด อันนี้ก็จะเป็นฉลากของกาแฟขี้ชะมด อันนี้ก็เป็นฉลากของโรบัสต้าครับอันนี้เป็นคั่วเม็ดก็จะใส่ถุงแบบนี้มานะครับ ขั้นตอนก็ประมาณนั้นมีใครจะถามต่อเรื่อง ชะมดตัวนี้ไหม
มีไหมวุ้น
ไม่ถามไม่สงสัย <laughs> สงสัยไม่ถูก
ส่วนใหญ่ใช้สายพันธุ์
ก็จะเป็นโรบัสต้าที่นี่เหมือนกัน แล้วก็ความพิเศษตรงที่ว่าเนี่ยบางคนบอกทำไมไม่เอาอาราบิก้ามา พอเม็ดกาแฟที่เราเก็บเชอรี่เม็ดสุกมาเนี่ย ถ้าแช่เย็นมาเนี่ยความเย็นมันจะกดความหอมในเม็ดกาแฟไม่ให้ออกชะมดมันก็จะไม่กินเพราะมันไม่มีกลิ่นบางคนบอกทำไมไม่ เอาจากที่อื่นมาไม่ใช่เย็นมาก็ได้เม็ดกาแฟก็จะมีอุณหภูมิเม็ดอยู่ในตัวของเขาถ้าเราใส่กระสอบปิดมิดชิดมาเนี่ยมันจะมีความร้อนเกิดขึ้น เขาเรียกตายนึ่ง ความหอมเม็ดก็จะไม่ออกมันก็จะไม่กินอีกเราก็อาศัยเก็บสดสดจากต้นล้างน้ำแล้วก็ให้เขากินในคอก
ค่ะแล้วผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างคะ
ก็ผลิตภัณฑ์ที่นี่ก็จะเป็นกาแฟโรบัสต้าแล้วก็ขี้ชะมดนะครับก็จะเป็นโรบัสต้าแบบเม็ดคั่วเม็ดนะครับ มีขนาด 250 กรัมกับ500 กรัมนะครับ250 กรัมก็160 บาท อันนี้ก็จะเป็นขั้วบดเพราะว่าบางท่านไม่มีอุปกรณ์ในการบดเม็ดกาแฟนะครับ กาแฟ อันนี้เราจะเป็นกาแฟสดเนาะบางคนบดแล้วเนี่ยก็จะมีกาต้มหรือไม่ก็จะมีเป็นซอง drip เพราะว่ามันเป็นกากหรือไม่ก็ถุงชงเหมือนเมื่อก่อน บางคนบอกถ้าบดแล้วไปชงเลยได้ไหมได้แต่มันเป็นกากอินโดนีเซียก็กินแบบนั้นเนาะก็บดแล้วก็ละลายน้ำร้อนแล้วก็กินทั้งกากการกินกาแฟทั้งกากช่วยในการดีท็อกซ์แต่มันเราไม่เน้นกาก <laughs> แล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นกาแฟโรบัสต้า นะครับด้านในก็จะเป็นถุงฟอยล์แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีถุง เหมือนชาลิปตันอยู่ด้านในเป็นกาแฟคั่วบดอยู่ในซองชาลิปตันเราสามารถใส่ในแก้วแล้วก็ช้อนกดกดนวดสักพักหนึ่งกาแฟก็จะออกครับซองฟอยล์นี้ก็จะเป็นโรบัสต้าซองสีแดงก็จะเป็นกาแฟขี้ชะมด ซองนี้มีชะมด1นะครับโรบัสต้า3 250 บาท ซองนี้มีชะมด2โรบัสต้า2 400นะครับอันนี้เป็นชะมดทั้ง4ซองก็700 บาทนะครับ แล้วก็จะมีแบบ drip นะครับแบบ drip ก็จะเป็น ขี้ชะมดนะครับ นี่ขี้ชะมดแบบ drip แล้วก็เป็นโรบัสต้าแบบ drip ก็จะเป็นประมาณนี้ด้านในก็จะเป็นซองแบบนี้นะครับ ถุง drip เคยทำบ้างกาแฟ drip ไม่เคยเนาะเด็กๆเขา ก็จะมีขาครอบกับแก้วใส่ในแก้วแล้วก็อันนี้ก็ฉีกออกได้แล้วก็เติมน้ำร้อนด้านบนอันนี้ก็จะเป็นถุงกรองอยู่ ก็ผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็น Sleeping Mask เป็นสารสกัดจากกะลากาแฟ ในสารสกัดจากกะลากาแฟเนี่ย มี สารต่อต้านอนุมูลอิสระมีคอลลาเจนกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังทำให้ผิวนุ่มขาว ลดจุดด่างดำอันนี้เป็นงานวิจัยของศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับ ก็ผลิตภัณฑ์ของกาแฟก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีชา ใบดอก หญ้าหวานแต่ว่าช่วงทำชากาแฟก็จะเป็นช่วงที่เก็บดอกกาแฟปีที่แล้วดอกกาแฟบานตรงช่วงฝนก็ดอกมันเสียมันจะมีราถ้าฝนตกโดนฝนอะดอกกาแฟจะมีราก็ไม่ได้เก็บมาทำชาก็จะมีบางปีเก็บได้บางปีก็เก็บไม่ได้อยู่
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6ขอขอบคุณพี่พิสิทธิ์นะคะ ที่มาให้ความรู้พวกเราในเรื่องของกาแฟขี้ชะมดในวันนี้ค่ะ ถ้าพวกเรา ต้องการที่จะสั่งซื้อกาแฟขี้ชะมดนะคะ สามารถสั่งซื้อทางไหนได้บ้างคะ
ครับก็จะมีทางหน้าเพจนะครับกาแฟขี้ชะมดลำทับกระบี่มีหน้าเพจหน้า TikTok ก็ใช้ชื่อเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้าทักมาในเพจก็ได้ของพิสิทธิ์เป็ดทองนะครับแล้วก็ศูนย์เรียนรู้กาแฟขี้ชะมดลำทับกระบี่มีในหน้าเพจหรือถ้าตรงวันเสาร์วันอาทิตย์ถ้าผ่านมาฝั่งนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมขายกาแฟหน้าบ้านก็จะมีผัดไทยบ้าง พิซซ่าบ้างขนมครกบ้างมีผลไม้ตามฤดูกาลก็มีจำหน่ายแล้วก็ ขอขอบคุณน้องๆด้วยที่ สนใจกิจกรรมของชุมชนแล้วก็ เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ